เฮ้ย เฮ้ย <laughs> วันนี้ Epic Treasure ได้มีการอัปเดตกิจกรรมล่าสุดมาแล้ว คุณผู้ชมรำคาญเสียงอันหรือยังฮะ เออ ยังใช่ไหมยังใช่ไหม วันนี้นะคะคุณผู้ชม เราจะทำการ รีวิวอีเวนต์ล่าสุดนั่นเอง คุณผู้ชมเริ่มเอ่อเกลียดเสียงของอันหรือยังฮะ คุณผู้ชมบอกเอ่อความจริงพี่ไม่ต้องทำเสียงอย่างนั้น ผมก็เกลียดเสียงพี่อยู่แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat นะ วันนี้เราอยู่กันใน Epic Treasure นั่นเอง และวันนี้นะคุณผู้ชมมีกิจกรรมบอสมาแล้วนะฮะฮิตบอสมันมาแล้วเว้ยเก นะฮะคุณผู้ชม โอเค วันนี้นะฮะอันก็จะมารีวิวกิจกรรมล่าสุดของ Epic Treasure นะฮะอ่าเดี๋ยวอันต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมว่า Epic Treasure นะฮะสัปดาห์นี้ไม่มีโค้ดนะฮะคุณผู้ชม เออ แต่คือเหมือนตัวเกมเขาจะแจกของมาให้ผ่าน mailbox นะฮะผ่านตรงเนี้ยเออ ให้เราไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมน่าจะรับกันไปแล้วแหละถูกปะ เออ มันก็เลยแบบไม่มีโค้ดมาให้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ น่ารักสดใสนะฮะสมวัยแรกสาวอยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเค แต่เดี๋ยวท้ายคลิปนะฮะอาจจะรวมโค้ดที่ยัง อ่า น่าจะใช้งานได้อยู่มันเป็นโค้ดเริ่มต้นหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเคยใช้แล้วก็ เออ นั่นแหละ ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมกันมากกว่านี้นะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อให้ตัวเลขนี้นะฮะคุณผู้ชม น่ารักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ป่ะคุณผู้ชม บอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้อัปเดตของ Epic Treasure มันจะแบบไม่ค่อยอัปเดตหวือหวาเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้วนะ เหมือนตัวเกมมันเริ่มอยู่มานานแล้วนะฮะ ความจริงปีหนึ่งมันก็ไม่นานนะ เออ อันเรียกว่าว่าเกมนี้ทำแบบอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมมันเลยแบบมีผู้เล่น ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ เออ คนที่ดูช่องอัดส่วนใหญ่ก็เล่นเกมนี้กันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอเค อันนี้คือของที่เราได้นะ โอเค มา สัปดาห์นี้นะฮะ ก็ยังเป็นลูฟี่สเน็กเมนเหมือนเดิม <laughs> ก็ยังแจกลูฟี่สเน็กเมนทำเอาเลจูตัวละครล่าสุดนี่คือหมองไปเลยเด้อคุณผู้ชมนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น login ประจำวันนะเจ็ดวันได้ของพอดีเป๊ะนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคนที่แบบเติมเป็น วี ไอ พี แล้วนะฮะ ก็ได้ของเยอะกว่านะฮะ ได้หินอันนี้ด้วย ได้ไอเทมตีบอสอ่ะ เออ นะฮะ ส่วนอันนี้นะฮะก็เป็นสาย วี ไอ พี นะฮะ สายเติมตังค์อันมองว่าก็ ก็น่ารักนะ ก็คุ้มแหละเนาะ เพราะว่าเหมือนถังมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนด้วยนะฮะ โอเค ก็เอาใจสาย วี ไอ พี เนาะเกมนี้นะฮะ มาต่อไปนะฮะ ก็มีวันพีชนี่นี่นี่คุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะมีเป็นภารกิจนี้มาให้นะ เป็นภารกิจตีเรือนั่นเองนะ อันเรียกแบบชื่อไทยมากเลยแม่งเอ่ยก็คือเหมือนให้เราเลือกสายอ่ะคุณผู้ชมแล้วแล้วแต่เราจะเลือกสายนะฮะ แบบจะเลือกสายไหนก็ได้สายมืดหรือสายขาวอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันก็เป็นสายขาวไปนะฮะคุณผู้ชมเออความจริงไม่ใช่หรอกเลือกสายไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะฮะคุณผู้ชม เออเพียงแค่เราจะต้องเอาไอเทมเนี้ยเออไอเทมรูปนาฬิกาเนี่ยมาใส่นะสมมติอันเลือกสายขาวใช่ไหมก็ไปเลยจ้าสายขาวนะฮะแล้วก็กดไปรอยอะไรอย่างงี้ ไอ้พวกหีบสมบัติเนี้ยมันก็จะมีของให้เรานะฮะ ซึ่งของก็ไม่ได้แตกต่างกันนะ สายขาวกับสายดำใช่ปะ เออ นะฮะ ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ แล้วแต่คุณผู้ชมจะ เออ สะดวกนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กิจกรรมนะฮะ อีเวนต์มากันที่ตรงนี้เลยละกันนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นอีเวนต์นะฮะ เวลาเราสุ่ม อ่า สุ่มถัง แล้วเราก็จะได้ point นะฮะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ มีคนถามว่า Lucky Point ตรงนี้เก็บได้จากไหนนะฮะ ก็คือเอามาจากพวกนี้แหละ เนี่ย เวลาเราทำกิจกรรมใช่ไหม เราก็จะได้ Lucky Point มานะฮะ Lucky Point แล้วก็สามารถเอาไปแลกของได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม ต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ point จากการสุ่มแก้ว private นั่นเองนะฮะ อ่ะมองว่าดูดีนะ เออ ครั้งนี้โอเค มันก็มาโอเคอยู่นะฮะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้เป็น Lucky Spin Chip นะฮะ เป็น point จากการหมุน Lucky Spin นั่นเอง เอาจริงๆ point จากการหมุน Lucky Spin อ่ะ มันแถม เออ ไอเทมตีบอสมาด้วย ก็น่าสนใจนะฮะคุณผู้ชม โอเค และอันนี้นะฮะคุณผู้ชม ขวดน้ำยานั่นเองนะฮะ มีขนมจีนไหมครับพี่ ไม่ใช่คนละน้ำยานะคุณผู้ชม เออ อันนี้ก็คือเป็นขวดน้ำยา อันนี้ได้จากเวลาเราสุ่มถังอ่ะ แล้วมันจะได้พวกเศษๆขวดน้ำยามาให้ด้วยนะคุณผู้ชม เหมือนเป็นไอเทมเสริมจากการสุ่มถังอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็น่ารักนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ้ย แต่มันมีอันนี้ด้วยปะ เนี่ย เออ นี่แน่ นี่แน่ เออ ต้องมีหก <laughs> ตั้งหกพันน้ำยา โถ คุณผู้ชม เยอะจังวะ เราได้สามารถแบบสุ่มตรงนี้แล้วก็แบบมีสิทธิ์ได้ไอเทมตีบอสนะฮะ เออ อุ้ยสูงสุด สองพัน เลยเหรอ โอ้โห ได้ทีรวยเลยนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็มีตัวละครระดับฮีโร่ปกติ แล้วก็มี Epic Hero มาให้ด้วยนะฮะ Epic Hero ก็คือสายสีทองกับสายสีม่วงตรงนี้นะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็มีช็อป rank S นะฮะ อ่านบอกเลยนะว่าช็อป rank S นั้นข้าพเจ้าจนซะเหลือเกินนะคุณผู้ชมไม่ได้ลงเลยนะ rank อ่าไอเทม rank S นะฮะ ได้จากตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม ได้จากที่หาง่ายๆเลยนะ ได้จากนี้โหมด double นะฮะ อ้าวไม่ได้นี่หว่า อ๋อนี่ไงนี่ไงได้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  แต่คือเราต้องเล่น เราจะต้องเล่นสูงขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ เออ คือมันจะแจกอ่ะไม่แน่ใจแล้วน่าจะแจกทุกครั้งที่แบบเป็นเลขสิบอ่ะ อาจจะเป็น อ่าหนึ่งร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ด่านที่หนึ่งร้อยหกสิบอะไรเงี้ย มันจะแจกไอเทม เอส เอส กับไอเทม S นะคุณผู้ชม rank S นะ โอเค ต่อไปนะฮะ ถัดจากช็อป rank S ก็เป็น อันนี้เป็นช็อป วี ไอ พี เอ้ยไม่ใช่ช็อป วี ไอ พี เขาเรียกว่าอะไรอะสมมุติเวลาเราทำใช่ปะทำกิจกรรมอะไรที่มันได้ วี ไอ พี อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เราก็สามารถแบบสะสมและได้ของพวกนี้ได้นะฮะ เอาจริงๆสำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมตังค์เลยนะ เออ มันจะได้ อี ไอ พี วี เอ ว้า วี ไอ พี อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ที่เดียวนะ ก็คือ quest ประจำวันนะ เนี่ย มันจะได้ตรงนี้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะสำหรับคนที่ไม่ได้เติมตังค์อย่างอันนะคุณผู้ชม โอเค ต่อไปอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรของแถมจากการใช้เพชรครบนะฮะ ใช้ ห้าร้อย เพชรครบก็ได้ของพวกนี้ไปนะ หนึ่งพัน เพชรครบก็ได้ของพวกนี้ไปนะฮะคุณผู้ชม ต่อไปอันนี้ก็เป็นไอ ของที่เอาไว้พัฒนานะฮะ เป็นชุดเนาะ ไอเทมชุดนะฮะ Arena Challenge นะฮะ ก็มีแจกเหมือนกันนะ ครั้งนี้อ่ะมองว่าเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมสามารถหา point ได้ถึง หนึ่งพัน point นะฮะ ก็แจ้งกันได้นะฮะ เออ เอาไปทำอะไรเหรอ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ มาอวดกันนะคุณผู้ชม และที่สำคัญคุณผู้ชม วันนี้นะฮะ มี shop บอสนะฮะ เป็นบอสซาโบ ซาโบ ซาโบ ซาโบนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งไอเทมที่จะได้นะฮะ ก็จะมีนี่นะฮะ สองร้อยเพชรนะฮะ ทองสามถังนะฮะ สามหีบสิเว้ย เออ มองไปถังได้ไงวะ แล้วก็มีไอเทมบอสสองอัน ซึ่งปกติมันแจกไอเทมบอสแค่หนึ่งอันใช่ไหมฮะ สมมติเราตีครั้งหนึ่งอะ แต่เดี๋ยวนี้มันแจกสองอัน เออ เรียกได้ว่าเอาใจผู้เล่นเหมือนกันนะ เกมดีนะก้าวละอืม ช่วงหลังๆนี้อันรู้สึกว่าอันรีวิวอะไรแล้วรู้สึกปัญญาอ่อนมากเลย <laughs> โอเคนะ แล้วก็มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ห้าถัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้สิบแก้วนะ แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้หีบสองหีบนะ หีบนี้ก็คือหีบที่เอาไว้ได้ของอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเค น่าจะประมาณนี้นะฮะ ได้ไอเทมอะไรก็ดูดีหมดนั่นแหละเนาะคุณผู้ชม ต่อไปนะเป็นช็อปซาโบนั่นเอง ก็ราคาก็เหมือนเดิมนะอ่ะมองว่าคุ้มนะคุณผู้ชม คือปกติแล้วเวลาเราตีบอสอะคุณผู้ชม เราจะได้ไอเทม ไอเทมจากการตีบอสก็คือไอเทมเนี้ย ซึ่งแต่ละบอสมันไม่เหมือนกันใช่ไหมที่มันจะ drop ไอเทมออกมา มันไม่เหมือนกันแต่ละ challenge มันไม่เหมือนกันนะฮะ เออ ซึ่งครั้งนี้มันเป็นอีรูปเนี้ย แล้วมัน คือปกติแล้วตีแล้วอะเราจะได้แค่อันเดียวเว้ย เออ แต่ครั้งนี้มันตีแล้วมันให้สองไอเทมเลยนะสำหรับบอสอะอันคิดว่ามันคุ้มมากๆนะฮะ ถ้าสมมติใครจะแบบมาตีบอสช่วงเนี้ย รีบมาตีเลยนะฮะ ความจริงมันเหลืออีกสัปดาห์หนึ่งนะคุณผู้ชม เออ ก็มาได้นะฮะ ต่อไปนะคุณผู้ชมเป็น Lucky Point นะ เหมือนที่อันได้บอกไว้เมื่อตอนต้นเนาะว่า เออ เวลาเราได้ Lucky Point รวมๆกันแล้ว เราก็จะได้ของพวกนี้ไปนั่นเองนะฮะ ก็ดีอยู่นะ เออ ไม่แย่นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอีเวนต์นะฮะ เอ้ย อันขอลองตีบอสหน่อยดีกว่า เมื่อกี้มีรู้สึกมีไอเทมได้นะฮะ เออ นี่นะ ตีบอสครั้งหนึ่งใช้ ยี่สิบ ไอเทมตีบอสนะฮะคุณผู้ชม โอเค นี่ อุ้ยได้ห้าถังว่ะ ได้ห้าถัง โอเค เลิศนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เอามาแลกพวกนี้ได้นะฮะ โอเค ก็อีเวนต์นี้น่าจะประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเค อันนี้คือ <laughs> ตัวละครของอันนะ นี่จะน่าจะเป็นทีมของอันจริงๆแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆอันอาจจะได้ลูฟี่สเน็กเมนเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบรู้สึกเกมนี้แม่งมันจัดแบบอีเวนต์ลูฟี่สเน็กเมนมาให้หลายรอบซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเปิดรูปลูฟี่สเน็กเมนหน่อยสิ ไหนว่าเออไม่มีตัวมันนะฮะ ต้องเปิดจากสมุดเอานะฮะคุณผู้ชม โอเคนะนี่ อันนี้มันเป็นตัวที่เก่งนะ เอาจริงๆอันเคยทำคลิปได้ปะเออ ระหว่างลูฟี่สเน็กเมนกับซันจิวินสโมกนะฮะซันจิเวอร์ชันวินสโมกอะตัวไหนเก่งกว่ากันนะฮะ สรุปก็คือไอ้ซันจิวินสโมกอะมันแพ้สายของลูฟี่สเน็กเมนนะฮะ มันก็เลยลูฟี่สเน็กเมนก็เลยชนะเท่านั้นเองนะฮะ เออ นี่เอาจริงๆอันอวยซันจิมากเลยเนี่ย โอเคก็ได้แต่ประมาณนี้แหละนะฮะเกมนี้นะฮะแล้วก็อัปเดตนี้นะคุณผู้ชมโอเคเรามากันที่โค้ดเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมโค้ดนะให้มาที่อีเวนต์นะฮะคูอีเวนต์นะฮะ แล้วก็ Exchange Gift ตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็นี่ก็คือโค้ดเริ่มต้นสำหรับคลิปนี้ที่จะให้นะฮะได้แก่ตรึง โอเคอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะฮะสำหรับใครนะคุณผู้ชมที่ไม่สามารถใส่โค้ดได้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะทำให้แบบเออปุ่มคูอีเวนต์เนี่ยมัน ไม่ได้ปลดล็อกเตื้อนะฮะคุณผู้ชมจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะคุณผู้ชมมันถึงจะปลดล็อกให้นะฮะซึ่งอาจไม่แน่ใจว่าเลเวลเท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย